ค่ะสบายดีตอนเช้าๆนะ มื้อนี้ก็อยู่เฮือนมื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเข้าดงดอกเข้าป่าบ่ได้ช่วงนี้ฝนตก ตกแต่เมื่อคืนนี่จนมาฮอดตอนเช้านี่ก็ยังตกอยู่ เมื่อคืนนี่ก็ตกหนักเลย ฝนตกก็บ่มีบ่อนดังไฟ ย้ายขึ้นมาดังอยู่อันอันนี้ ดังไฟนึ่งข้าว ส่วนแม่แตงโมก็ไปอัน ดำนาเขาแหละ กับแตงโม พากันอยู่เฮือนกับหลานกับนางมุกมื้อนี้ ส่วนแตงโมกับแม่ไปดำนาเขา ส่วนหน้าเฮาก็ก้าท่านยาวอยู่ พากันกวาดกวาดออกไปข้างหน้าลูก ออกไปข้างหลังพู กวาดทางนี้มันเปียกเลยออกไปนี่มันเปียก อ่ะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดกินข้าวเช้า เฮ็ดกินหยังมุกขัวเป็ดบ่ ขัวเป็ดเนาะ ตำพริกกระเทียมให้พอแล้วพอสิคั่วดอก ขัวเป็ดใส่ ใส่หน่อไม้ เอาอีกหน่อยหนึ่ง เออพอละเอากระเทียมมานี่ ผู้ซอยบ่นะ <laughs> ผู้ซอยเฮ็ดกินบ่ อ่ะสิมาขัวคาเป็ด ใส่หน่อไม้อีกมื้อนี้ สู่ลูกสาวกิน เออพอละ มื้อนี้บ่ไปรับรับจ้างโลกกาบ่มื้อนี้ เมื่อวานนี้ไปรับจ้างโลกกาได้จักพัน สี่สิบสองพัน โอ้ คือบ่ไปซะมื้อนี้ เห็นหยัง แน่ๆๆๆเห็นหยัง <laughs> หลานเขามาอยู่นำ หัวสุกจังเอาหน่อไม้ใส่ ขัวอัน ขัวอะไรจังเอาหน่อไม้ใส่ ใส่หน่อไม้ต้ม เสิร์ฟใส่ถ้วยไว้ จักหน่อยมันขัวเป็ดสุกจังเอามาใส่ เอาหมดได้ละ ใส่หลายก็แซ่บหลาย ส่วนตอนนี้ปิ้งให้อันผู้น้อยนะ มันกินเผ็ดบ่ได้ ฝนก็เริ่มเศร้าแล้ว เมื่อคืนนี่ตกเมื่อคืนเลยจนมาตอนเช้าก็ยังตกอยู่ ต้องเอาน้ำฝนไว้กิน อารมณ์ดีแท้มันนี่ ฮ้องเพลงอีก นี่ก็สร้างเข้ามาเฮ็ดให้ทันแล้วอยู่ใช้เวลาดนอยู่ โบกภายในแล้วยังภายนอก กำลังเริ่ม หากันแล้วภายใน นะพอแล้ว เฮ็ดกินกันแล้วแหละ แกง นะนะขัวนะว่ามันแกง ตักเอาครึ่งหนึ่ง ส่วน
ตรงนี้
น้องรับแล้วนะ
รับแล้ว
มีปิ้งนะอยู่ถ้วยนะมันมันตื่นมา
ย่าหากำลังเบิ่งเงิน ย่าหากำลังเบิ่งเงินแบบเยอะเงินลักของ
เอาน้ำมันนำบัดนี้
น้ำมันเลย
เอาละอืม
บนเลยมันไม่เลย
เอาไว้ อ่ะกินข้าว ฝนก็ตก มัดมือแล้วมื้อนี้ แซ่บบ่พอเฮ็ดกิน เผ็ด เผ็ดแล้วจังแซ่บ หั่น หมาเห่ายังน่ะ
กินข้าวห้าแล้วก็ห้า
อืมอีหล่าบ่เอาตอนหน่อไม้เลยตอนหน่อไม้แล้วแซ่บ บอกอันหนึ่งไปใส่
เอาไปตักเลย
เออ
ที่จะเอาไปตัก
แซ่บบ่ <laughs> ตั้งมาอิ่มแล้วเหรอ
ยกมือ ยกมา
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะ ฝนก็ตก ตกเล่นเบิดมือเลยมื้อนี้ จังหน่อยสิลงไปเบิ่งน้ำเซ่ก่อนน้ำเซ่หลายแล้วมื้อนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตกเบิดคืนเลย ฝนตกนี่ก็เฮ็ดให้ทางมัน มันมื่นเพราะว่าทางเขาเฮ็ดใหม่นี่ เป็นขี้ตม โอ้รถเขาคาอยู่ มันไหลลงข้างทาง เพราะว่าทางมันมื่นมันเป็นดินเหนียว มันไหลตะเลินไปเลย ไหลลงคลองไปเลย ฝนก็ตกหมดมือเลยมื้อนี้ รถเขาก็มาไหลลงนี่ไปบ่ต่อบ่ได้แหละ ทางมันมื่นเลยมันเป็นดินเหนียว รถเขา มาแต่ ไปปลูกยาง มาแล้วไหลลงนี่ไปต่อบ่ได้เลยเขาปะไว้นี่ ทางเขาเฮ็ดใหม่แล้วมันเป็นดินเหนียวเป็นขี้ตม ตกมืดมือเลยฝนมานี่ตกแต่เมื่อคืนนี่ กลางเว้นนี่ก็ หนึ่งข้าวแรงแล้วมุก ตอนนี้ค่ำแล้ว นางมุกประกาศหนึ่งเขา ส่วนแตงโมกับแม่กับท่านมาอยู่ไป ดำนา เห็นยังนะหน้า พอสิลงไปเบิ่งน้ำเซ่ก็ลายบ่เขาตึกปลาได้มั้ยนี่มันบ่ เขาตึกปลาเลยอยู่เซ่ไปเบิ่งก่อน โอ้ลงไปเบิ่งน้ำเซ่ก่อนอยู่ครัวน้ำท่วมแล้วบ่ ว้าตัวทาง น้ำเหลือมามาบเลยกลางหน้าครับ แต่ทางมันแหละยากเลยมันเป็นดินเหนียว ไปมาฮอตเซ่ เออน้ำก็บ่ได้หลายปานใด
ว่าจะได้ละกู ไปจับแหนั่นแหละเลย
<laughs>
มันบ้านะป่านะมี
มานอยู่บ่ ใส่ปลานะ
ไปมองพูดมานะ
เออ ปลาขึ้นลายวะนี่
หลายบุกบุกเลย
ควางมึงดูฮะ
มาเลย
โอ้
มุ่นมา
เก่งเนาะเจ้าเนาะ
ป่าว่านั่งรถกูก็
ใส่ปลาอันใดนะเบิ่งดู
มีหอดสองตัว
เออฮะหากันลงมาบ่
หากระลงมาเมื่อกี้นี่
เออ มันทันได้น้ำน้ำนี่มันหากะมาบ่หรือว่ามัน
ก็มา ตอนไฟลงมาทางไหลทางนี้ได้
เออจะหน่อยไล่แห้งกว่านี้แล้วสะ
ไปทอดปลา เออเด้อ
น้ำกำลังมาน้ำนี่
ไอ้พ่อไปเข้าบ้าน
ค่ำๆส่วนลายปลามักขึ้นแบบนี้ สายระบายเนี่ยมันหน่อยโพดมันไล่บ่ทัน น้ำซับนี้รถยังเที่ยวได้สบายน้ำซับนี้ โอ้พากันไปทางใด <laughs> ปลานี่มันทันขึ้นปลานี่ น้ำมันหากันเริ่มมา เมื่อก่อนบัดนี้ จะหน่อยน้ำแห้งกว่านี้ก็ไปบ่ได้แล้ว